คุณครูที่เคารพและเพื่อนๆทุกคน
วันนี้เราจะมาเสนอความคืบหน้าโครงการเรื่องสื่อการสอน Basic Drawing วาดเส้นพื้นฐาน สมาชิกในกลุ่มมี
นางสาวจีรศรี เพ็ชรสันทัด เลขที่ ยี่สิบแปด
นางสาวธัญวรรณ กันต์นิกุล เลขที่สามสิบสาม
รายการการวิจัยเลขที่สามสิบหก
วศินี บุตรศิริเลขที่ สามสิบเจ็ด ชั้นม .ห้าทับสาม ค่ะ กลุ่มเป้าหมายของเราคือ นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ สี่ วิชาชุมนุมลายเส้น โรงเรียนราชวินิตมัธยม ความคืบหน้าของโครงงานมีดังนี้ วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คิดหัวข้อโครงงานเรื่องนิทานที่มองไม่เห็น วันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เปลี่ยนหัวข้อเป็นเรื่อง Basic Drawing วาดเส้นพื้นฐาน
วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ติดต่อสอบถามขอความอนุเคราะห์อาจารย์ที่ปรึกษาโครงงาน วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้อาจารย์เซ็นเอกสารเป็นที่ปรึกษาโครงการ จัดทำให้ขออนุญาตครูที่ปรึกษาโครงงาน วันที่ หนึ่งถึงสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ส่งแบบร่างให้อาจารย์โอฬาร คำจีน เพื่อรอการอนุมัติยืนยันว่าสามารถทำโครงการได้
ที่หนึ่งถึงสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นำเสนอสื่อการเรียนการสอนเพื่อให้ครูที่ปรึกษาแนะนำและทำการแก้ไข วันที่ หกถึงเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จัดทำแบบทดสอบ Pre-test และ Post-test สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ วิชาชุมนุมลายเส้น โรงเรียนราชวินิตมัธยม จัดทำแบบใบประเมินความพึงพอใจสำหรับอาจารย์
วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ วิชาชุมนุมลายเส้น โรงเรียนราชวินิตมัธยม ทำข้อสอบ Pre-test และ Post-test วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สรุปคะแนนการสอบและสรุปคะแนนแบบประเมิน วันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จัดทำและตรวจสอบความเรียบร้อยของโครงงาน สรุปโครงงานมีทั้งหมด สิบ หัวข้อ ปัจจุบันเราได้ดำเนินงานไปแล้ว หก หัวข้อ คิดเปอร์เซ็นต์เป็นนำร้อยมาหาร สิบ เท่ากับข้อละ สิบเปอร์เซ็นต์ นำหกคูณสิบ เท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขอจบการรายงานความคืบหน้าเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ